ประเด็นเป็นข่าวแรกของเรานะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมกันค่ะ ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งโควิด สิบเก้า ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิด เน้นย้ำนะคะ คำแนะนำจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ซึ่งจะประกอบไปด้วยกลุ่มผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรัง สตรีผู้ตั้งครรภ์นะคะ เร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ
โดยข้อมูลจากกรมควบคุมโรคค่ะ ได้ระบุว่าปัจจุบันผู้เสียชีวิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดย เจ็ด วันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบจำนวนผู้เสียชีวิต หกสิบสี่ รายค่ะ เฉลี่ยวันละวันละ เก้า ราย ส่วนใหญ่อายุมาก เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปค่ะ และไม่ยอมรับวัคซีน กลุ่มผู้ป่วยอาการรุนแรงเป็นผู้ป่วยอักเสบค่ะ สี่หนึ่ง ผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจ สองร้อยยี่สิบหก รายค่ะ ซึ่งมักไม่ได้รับวัคซีนและยังพบการระบาดลักษณะเป็นกลุ่มก้อนในกลุ่มวัยทำงานค่ะ นักเรียนและในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น มีการกระจายของผู้ป่วยในหลายจังหวัดด้วยค่ะ ส่วนกลุ่มผู้ป่วยอาการรุนแรงค่ะ พบว่าเป็นสูงอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี และส่วนใหญ่ไม่ได้รับวัคซีนค่ะ หรือบางรายเนี่ยพบการฉีดวัคซีนเพียง สอง เข็มเท่านั้น แต่ยังไม่ได้รับเข็มกระตุ้นนั่นเองค่ะ ทำให้ระดับภูมิคุ้มกันหมู่ในประชากรลดลงมาก สายพันธุ์ที่พบการระบาดเป็นสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ย่อยอื่นจากประเทศต่างประเทศค่ะ มีการระบาดเพิ่มทั้งในเมืองแล้วก็ชนบท ตามมาด้วยจำนวนผู้ป่วยอาการหนักที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
รัฐบาลนะคะยังคงเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันโควิด สิบเก้า ในรั้วโรงเรียนนะคะ ภายหลังในช่วงนี้ที่ได้มีการเปิดภาคเรียนแล้ว สถานศึกษาทั่วทั้งประเทศค่ะ โดยเฉพาะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษา ขอความร่วมมือนะคะ <coughs> ครูค่ะดูแลเด็กนักเรียนอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
การหยุดเรียนเป็นรายห้องเรียนค่ะ หรือว่าชั้นเรียน โดยไม่จำเป็นต้องปิดโรงเรียนค่ะ และแจ้งสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่ หรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อดำเนินการสอบสวนควบคุมโรคโดยเร่งด่วนค่ะ ทั้งนี้กรมควบคุมโรคค่ะ ยังแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในลักษณะเป็นเข็มกระตุ้นประจำปีในทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะ โดยให้ห่างจากเข็มสุดท้ายหรือว่าประวัติการติดเชื้ออย่างน้อย สาม เดือนโดยมีการจัดเตรียมวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับทุกกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป และได้มีการจัดหาวัคซีนรุ่นใหม่สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปอีกด้วยค่ะ โดยประชาชนสามารถที่จะเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ที่หน่วยบริการตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ